สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า นะคะ เอ่อ ครูจะมาต่อเนื่องนะคะ ในสัญญาณที่ครูได้รับตั้งแต่เมื่อวานรัวเลยนะ แล้วก็วันนี้อีกนะคะ นั่นก็คือนะคะ เส้นทางการเข้าสู่ความจริงหรือว่าของแท้ของจริงภายในตัวคุณหรือตัวครูเองนั่นเองค่ะทุกท่านนะ ในสิ่งที่เมื่อวานครูได้ เอ่อ ข้อมูลมานะคะ ครูก็ทำคลิปลงไป เพิ่งนึกได้ เอาเฮ้ย ลงคลิปไม่หมดนะคะ ก็นะเพิ่งเอาลงไปเมื่อเช้านะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปติดตามนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาต่อเนื่องนะคะ ทุกคนเพราะอะไรนะคะ วันนี้จักรวาลนะคะต้องการที่จะมา เอ่อ นะคะ จะมาให้คุณได้ใช้ชีวิตที่มันเป็นคุณสักทีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่เรา สิ่งที่เราใช้ชีวิตที่มัน ที่มันไม่ใช่เรานะคะ นั่นก็คือสิ่งที่มันไม่ได้โฟลว์กับความรู้สึกของเราและจักรวาลต้องการที่จะเสิร์ฟคุณนะคะ เสิร์ฟคุณให้คุณในชีวิตที่มันยอดเยี่ยมกว่า ในชีวิตที่มันโฟลว์กว่า ในชีวิตที่มันลื่นไหลตามธรรมชาติมากกว่า เพราะฉะนั้นให้สังเกตในชีวิตนะคะว่าวันนี้ เอ่อ เหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดนะคะ ที่มันทำให้อารมณ์ของคุณนะคะ มันไม่นิ่ง มันไม่สงบ แล้วคุณรู้สึก เอ่อ คุณรู้สึกไปเจ็บปวดกับมันนะคะ ไป ไปยึดติดกับมัน ไปคาดหวังกับมัน นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นจักรวาลต้องการที่จะค่อยๆ นี่คือการค่อยๆนะที่รัก ถ้าแบบตูมหนึ่งมันจะขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนวันนี้ให้ค่อยๆนะคะ ให้ ให้ค่อยๆไปตาม ไปตามคลื่นของจักรวาลที่ส่งมาให้กับคุณนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่มันไม่โดนใจคุณนั่นเองนะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันเนี้ยนะ คุณยังรู้สึกกลัวนะคะ กลัวในเรื่องของ เอ่อ ความรักนะคะ กลัวในเรื่องของชีวิตคู่ กลัวในเรื่องของครอบครัว หมายถึงเผลอไปยึดนะคะ ไปยึดไปเจ็บไปคาดหวังกับเรื่องครอบครัว กับเรื่อง เอ่อ พ่อแม่พี่น้อง กับเรื่องเงินนะคะ กับเรื่องหน้าที่การงาน กับเรื่องธุรกิจนะคะ กับเรื่อง เอ่อ ทรัพย์สินเงินทอง กับเรื่องข้าวของของคุณภายในบ้าน แล้วคุณรู้สึก เอ่อ เขาเรียกอะไร มันสะเทือนใจจังเลยนะคะ มันสะเทือนใจจังเลย มัน มัน มันบาดใจจังเลย มันเร่าร้อนในหัวใจจังเลยทุกคน จักรวาลอยากที่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้นี่แหละนะคะ มัน เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ว่ามันไม่คู่ควรกับคุณ มันคู่ควรสำหรับคุณ แต่มันจะโฟลว์มากกว่า ถ้าคุณอนุญาตนะคะ ให้จักรวาลนะคะ ได้ชำระล้างนะคะ กับสิ่งที่มัน มันไม่สอดคล้องกับพลังงานของคุณ นั่นก็คือให้คุณปล่อยค่ะ ให้คุณอนุญาตให้ตัวเอง โฟลว์ นะคะ โฟลว์ ไปเหตุ ไปกับเหตุการณ์ ไปกับปัญหา เอ่อ ไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหาเล่นนะทุกคน แต่วันเนี้ยเราจะเลือกชีวิตตัวเองใหม่ไง เราเห็นค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความรักคู่ครองการเงินสุขภาพนะคะ ธุรกิจการงาน เอ่อ การใช้ชีวิตนะคะ ในหลายๆด้านในวันเนี้ยเราเห็นค่ะ แต่เราจะดูค่ะ เราจะดูค่ะว่า เอ่อ เวลา ถ้าเราอะค่ะ ถ้าเราปล่อย ถ้าเราปล่อยอะค่ะ เรา เราปล่อยที่จะดูมัน ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เอ่อ เราไม่แก้ไข เพราะว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์ เหตุการณ์บางสถานการณ์ มันไม่ได้มาเพื่อให้เราแก้ไข ณ ขณะนั้น แต่เขามาเพื่อให้เราปล่อย เขามาเพื่อให้เราปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสรภาพ เก็ตไหม เพื่อที่จะให้คุณได้สิ่งที่มันใช่มากกว่า มัน โฟลว์ มากกว่าคุณนะคะ คืออย่างงี้ค่ะทุกท่านนะ เอ่อ ในเส้นทางของ ของแท้ ของแท้ของจริงของที่มันเป็นของของคุณนะคะ ในกระบวนการที่ เอ่อ มนุษย์เรานะคะกำลังโดนขัดเกลากระเทาะเปลือกอัตตาอีโก้ใดๆก็ตามอะค่ะ ที่มันไม่ได้สอดคล้องกับผลลัพธ์ใหม่ของเรา กับคลื่น กับคลื่นพลังงานใหม่ของเราทุกๆคน แม้กระทั่งตัวครูเองนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ความจริงที่อีกระดับหนึ่งที่ครู ที่ครูได้ ได้ เขาเรียกอะไร ได้เห็นนะคะ นั่นก็คือวันเนี้ยสุดท้ายแล้วอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะ เรามาคนเดียว เรามาคนเดียวเราก็ต้องไปคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยคุณกำลังยึดติดกับอะไรอยู่ คุณกำลังเอาตัวเองไป ไปสิงกับอะไรอยู่นะคะ ต้องเรียนรู้ที่จะถอดถอนมันออกมานะคะ แล้วให้ เอ่อ สิ่งของนั้น แล้วให้สิ่งของนั้น ประสบการณ์นั้น คนเหล่านั้น เอ่อ หรือว่าทรัพย์สินเงินทอง น้องหมา น้องแมวในบ้านน่ะค่ะ ให้เขาได้มีชีวิตของเขา เพราะว่าเราเกิดมาบนโลกใบเนี้ย เราไม่ได้มาเป็น เดอะแบก เรามาเพื่อที่วันนี้เรารู้แล้วค่ะ และจักรวาลต้องการ ต้องการที่จะเตือนเราอะค่ะว่า อย่าลืมนะ เรามาบนโลกใบนี้ชั่วคราว แต่เราเผลอ enjoy จริงเกินไป เอาตัวเองไปเจ็บ เจ็บจริงแล้วมันกลับมาไม่ได้นะคะ ไปเจ็บจริงแล้วก็ติด เราก็ติดอยู่กับความเจ็บ แล้วก็เผลอให้ความทุกข์เล่นงานเรา หรือเราไปติดสุขนะคะ แล้วเราก็เจอ เจออะไรที่สุขมันหายไปแล้ว ตอนนี้คือภาคใหม่ เลเวลใหม่ที่ควรจะต้องอัพพลังงานตัวเองขึ้นมา แต่เราไปเผลอความสุขอันเก่าไง แต่ความสุขที่มันเหนือกว่ามันรอคุณอยู่ แต่มันต้องผ่าน มันต้องผ่านจุดกระเทาะเปลือกตรงนี้ อัตตาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณทำพลังงานนะคะ ให้คุณทำพลังงานกับตัวเองนะคะว่า ฉัน โอเคไหม ฉันอนุญาตนะคะ ให้สิ่งที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตของฉัน อะไรที่ไม่ใช่ ฉันอนุญาตให้เคลียร์ออกไป ล้างออกไป สลายออกไป และฉันอนุญาตให้ทุกๆดวงจิตเป็นอิสระต่อกัน ได้พบเป้าหมายอันแท้จริงของตัวเองนะคะ พบความสันติ พบความสุข พบความสวย พบความหล่อ พบชีวิตที่มีอิสรภาพนะคะ พบชีวิตที่วันเนี้ยเรามาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยกัน ด้วยความสดใส ด้วยความรัก ด้วยความเข้าใจ ด้วยความสันตินะ ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้อัพผลลัพธ์นะคะ ได้อัปเกรดผลลัพธ์นะคะ ได้รับ ได้อัพคลื่นความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของความรัก เงิน สุขภาพ เวลา การใช้ชีวิต การได้เลือก การได้เลือกชีวิตจากตัวฉันเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกคน เอ่อ ความแท้จริง หรือความจริงแท้ หรือสิ่งที่มันเป็นของของคุณ เขารอคุณอยู่ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราเข้าใจในกระบวนการที่เรากำลังกระเทาะ กระแทก อัตตา อีโก้ เปลือกที่มันหนาๆของเราออกไป นะคะ และจดจำให้ได้ค่ะ นะคะ ว่าคุณต้องการที่จะทำอะไร เป็นใคร สร้างอะไรบนโลกใบนี้นะคะ เพราะอะไร วันนี้ทุกคนรู้แล้ว ครูมาเตือน ครูมาเตือนนะคะ ส- เอ่อ จักรวาลมาเตือนผ่านครู ครูก็ต้องการเตือน เอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาของครูทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามครูนะคะ เอิ่ม เราเกิดมาคนเดียว เราก็ไปคนเดียว แต่ระหว่างที่เราใช้ชีวิตเนี่ยนะคะ ระหว่างที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เราจะเพลิดเพลิน เราจะ enjoy ไปในทุกๆประสบการณ์ได้อย่างไร โดยที่เราไม่ได้เป็น the แบก นะคะ หรือ เอ่อ ไปสิงร่างใคร ไปควบคุมใคร ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใครนะคะ แม้กระทั่งเงินก็ไม่ใช่ของเรา ความรักข้างนอกก็ไม่ใช่ของเรานะคะ กลับมานะคะ ที่ตัวเราเองนะคะ ที่วันหนึ่งนะคะ เมื่อเราหมดลมหายใจไปแล้วนะคะ เราจะ ใช้ชีวิตกับร่างคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้ คนคนนี้อย่างไรนะคะ ที่เราเติบโตไปด้วยกัน ขัดเกลาไปด้วยกัน ให้เราได้พบ ชีวิตนะคะ ที่มันเป็นความจริง ที่มันเป็นความสำเร็จนะคะ วันเนี้ย ที่มันไม่ใช่สำเร็จแค่วัตถุสิ่งของที่มันจับต้องได้ แต่คุณจะต้องสำเร็จภายในด้วย นะคะ สำเร็จภายในนั่น นั่นก็คือคุณเป็นอิสระในทุกๆการสร้าง ในทุกๆประสบการณ์ที่คุณได้รับ ในการเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ เงินทอง ลาภยศ ความสวย ความสุข ความหล่อ ใดๆก็ตามนะคะ แต่ให้คุณเพลิดเพลิน enjoy ค่ะ โอเคไหมคะ กับร่างนี้ กับผู้หญิงคนนี้ กับผู้ชายคนนี้ กับงานที่คุณทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ไม่ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ไม่สำคัญเลยนะคะ ว่าคุณกำลังทำงานอะไร คุณกำลังเป็นใครนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือกระบวนการสร้างของคุณนะคะ ในกระบวนการเติบโตที่วันนี้เราจะออกมาจากนะคะ บทบาทความสมมุติทางโลกได้อย่างไร แต่เราก็ยัง enjoy ไปกับมันค่ะ เราอาจจะเป็นแม่บ้านนะคะ เอ่อ แม่บ้านอยู่บ้านนะคะ เอ่อ ดูแลลูกดูแลสามี แต่ทุกคนคะนะ คุณค่าของคุณมันอยู่ข้างในค่ะนะคะ ถ้าวันนี้คุณเข้าถึงคุณค่าของคุณ คุณเข้าถึงมูลค่าในตัวเองนะคะ โลกหรือผู้คนนะคะ เขาก็จะมองคุณเฉกเช่นกับที่คุณมองแล้วก็รู้สึกกับตัวเอง อ่ะ นะคะ ขอนะคะ ขอ เอ่อ แนะนำ โปรดักต์ ของครูนิดนึงนะคะ ครูก็มีนะคะ วันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะเข้ามาสู่กระบวนการ โค้ชหรือว่าปรึกษาหรือว่า consult นะคะ ซึ่งราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะเดือนกันยายนนะคะทุกท่านนะคะ การโค้ชทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ครั้งแรกเราก็มาพูดคุยกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ศักยภาพ หรือว่าเส้นทางการเงินนะคะ ที่คุณต้องการเพิ่ม หรือคุณต้องการที่จะเข้าถึงอิสรภาพในการใช้ชีวิต ต้องการที่จะมีความสุขใน เอ่อ เขาเรียกอะไร ชีวิตคู่นะคะ หรือว่า เอ่อ การทำงานนะคะ ที่เป็นผู้หญิงที่มีพลังนะคะ รู้สึกมีพลัง รู้สึกมีความสุขในตัวเอง ใน ในทุกๆการสร้าง ใน ในทุกๆการเป็นของคุณนะคะ สนใจก็เข้ามาโค้ชกับครูนะคะ ถ้าครูให้ข้อมูลไม่หมดนะคะ ก็ทัก inbox โค้ชมานะคะ ทุกท่าน เพราะอะไรรู้ไหมคะวันนี้ ถ้าเรานะคะอยู่ในเส้นทางของอิสรภาพ ทุกท่านคะ มันสนุกกว่า มันมันกว่านะคะ แล้วคุณจะสวยขึ้น สดใสขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แอดไลน์โค้ชมานะคะ B O O N N A K แปด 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 เลขแปด สามตัวค่ะ แล้วพบกัน